ในวันนี้พี่เจดีใจมากนะครับ ผมดีใจมาก ๆ เลยที่ปีนี้นะปี สองพันสิบเจ็ด แล้วได้มาเป็น brand ambassador ต่อเป็นปีที่ สาม นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็เป็น brand ambassador ให้กับ Yamaha ทั้งฝั่ง bike แล้วก็ฝั่ง marine ก็คือทั้งน้ำทั้งบกเลยนะครับ ก็อย่างที่ทราบว่าผมก็เป็นแฟน Yamaha มาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็การขี่เจ็ตสกีของผมเนี่ย WaveRunner เนี่ยใช้มาตลอดนะ ประเภทยืนคือ Super Jet ประเภทนั่งก็คือ WaveRunner พวก เอฟ แซด อาร์ นะครับ หรือปีนี้ที่ออกมาใหม่คือ GP หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ถ้าพูดถึงในแง่ของ WaveRunner เนี่ย การแข่งขันเจ็ตสกีเนี่ย Yamaha ตอนนี้เทียบเป็นปอนด์ต่อปอนด์เรือสต็อกเรือ standard ไม่มีทีมไหนไม่มีแบรนด์ไหนสู้เราได้แน่นอน ยืนยันจากผลการเป็นแชมป์ประเทศไทย การเป็นแชมป์โลก แล้วก็การแข่งขันโดยเฉพาะรุ่นที่ผมชอบแข่งขันก็คือ Pro Ski Stock ตัวนี้ ไม่มีใครกิน WaveRunner แน่นอนนะครับในแง่นี้ผมถึงเลือก Yamaha และโดยเฉพาะคนที่เป็น Family User หรือคนที่ใช้ WaveRunner ทั่วไป ไม่ว่าจะแม่น้ำทะเล จะสังเกตว่า Yamaha คือเครื่องที่ทนที่สุด แรงที่สุด เร็วที่สุด การซ่อมแซมบำรุงเนี่ยถือว่าน้อยที่สุด แล้วก็ after service ของเขาดีที่สุด คุณอยากจะมาอยู่ครอบครัวเดียวกับ Yamaha ไหมครับ ยินดีต้อนรับนะครับ